อะไรจะกัน ขอโทษขออภัยค่ะ
เลื่อนกลับมาได้ไหมขอบใจก็ได้
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเยอะไม่ได้นะครับเราก็ดูอย่าง
จับมันเรื่องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี้นะครับ
วันนั้นยี่สิบเอ็ด
เธอไม่ต้องสนใจเอาตัว
คลิปคน
สูงพอดสูงพอด
กลาง
ก็จะได้เยอะเนาะ
มันเข้าเรียมเทิงบ่ได้
เอาเอาลง
อ้าว
ลุงก็อยู่ข้างใน
ติดบ่
ลุงอยู่ข้างในมีช่างพงกับอ่าอาจารย์ช่วย
เอายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปรับเป็นแป๊บนึง ต้องออกไปอีก ประมาณนี้สิยิ่งได้
ซ้อมเบิงอยู่เด้อจอบเบิงอยู่เด
เอาเอาเอาห้องมุมนี้ก่อนเพื่อมัน้ถูกเลย
อจอบเบิงอยู
ดี
่
เอาเอาขึ้นดิ
เตะ เกือบเตะ
เดี๋ยวยัง จะมีเตรียมน้ำมันเลย
อยู่ทาง
บอกเขาอย่าเบิ่งมุมมันนะ
ก็ได้เอาเอามาให้เนี่ย
มุมนี้
เสียม
เตรียมมา
มันก็ได้อยู่คันว่าเจ้ายิ่งเอามันฮอดเส้นนี่นะ
เอาประมาณนี้นะ อืม เอาขึ้นอีก
เร็วๆนะ
ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
คือมันได้เบิด ขึ้นอีก
นี่ละ
มันติดเด้
เฮ้ยลงลงลงจังหน่อยนะ
ไม่จังไร นี่มันงัดตีนกันไหมเฮ้ย
อุ้ย พอดีเลย
เอาไหม
เอาออกแม่ตีนเจ้านะ
นิ่งนิ่งตัวเล็กไว้ก่อน
คุณยิ่งห่างแต่พวก มันแมนอยู่บ่ตำแหน่ง
ตึก
เอา
มันนะ
ตึกตึกตึกนั่นแหละตำแหน่งน่ะ
เขามาอีกบ่
ไม่ตำแหน่งบานพับมันโอเคไหม
นี่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวจะเอาหน้าหน้าบานพับไว้เขามาอีกบ่
ตำแหน่งหน้าบานพับน่ะ
นี่เอา
เออนี่นะ
นิ่ง
เดี๋ยวได้
ยิงตัวหนึ่งก่อน
นิ่งตัวนี้ก่อน
ยิงสองตัววนตัวล่างตัวไหนต่ำบอก
เออ
เอาย่ะ
เออเอาเลย
อืม
นิ่งตัวเทิงก่อนเดี๋ยว
บริการแล้วคนนี้ก็คือ
ตัวเทิงตัวเทิง
เปิดเอาไปอีกนี่เปิดประตูนี่เออ
ไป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  ออกมาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอาเอา นี่แหละโอเค เดี๋ยวนี่แหละตำแหน่งนี่แหละ
อำเภอเมือง
นี่นะ นี่บ่
เออ นี่ตัวใต้บนนี้
นะเดี๋ยวนะ สูงต่ำทำไรขนาด
เดี๋ยวตัวใต้สู้กับอีกลูก
ได้ยินไหม
ได้ยิน โอ
โอเค
้
นี่บ่
กัดนักเหลือมา
เดี๋ยวยิง
เห็นไหม เสียงร้องก็แก๊กก็ไปหากิน
Good morning มาแต่ไสคือมาสายนี่
อย่าเพิ่งย้ำอย่าเพิ่งย้ำ
ห้าโมงแล้ว
เข้ายัง
<laughs> โอ้ครับผม
ไว้บ่
เดี๋ยวเด้อ
ทดสอบทดสอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูตรงนี้
นั่นดิ
แจ๋ว
เออ
แจ๋วนะคะ
ถ้าคนเรามีความรู้ความสามารถก็สามารถทำเองได้นะคะ
ยิงขึ้น
ลุงก็ไม่ได้รู้มาแต่เกิด
เดี๋ยวเราไปเบิ้ง
แต่ลุงก็ทำไปเรื่อยๆ
ไม่หมายถึงว่าเขามีความสามารถไง
อืม
คนเราถ้า
เอายิงเลย
ขยันสักอย่าง
ทำได้ก็ทำทำเป็น
นี่แหละ กูออกแค่จะยิงตัวไหน
ตัวเทิง
เอาไหมเอาไหม
นาน
มันออกโคตร
เอาแม่เอาแม่อยู่ เขาเอาแม่พระออกโพดเพราะว่า ยิงตัวไตกันไหมก่อน
นี่ยิงตัวไหนก่อนเด้อ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกยังไง เออเอา
พี่จ่อเลยพี่อย่าไปเอามือจับพี่จ่อลูกดอกตะวันจิกไว้เลยจิกเข้าเนื้อ
ก่อนเด้อ
ยิงตัวไตแล้วตัวไตวันนั้นเห็นอย่างอยู่ตัวเทิงตัวนั้นน่ะ
เอา
ฮะ
ยิงหูไต่ก่อนเออ
โอ้โหใต้นั่นนี่
ดันมาพี่บานนะเจ้าก็ต้องแนมน้องเขาพี่เจ้าเบิ้งไปหัวจับระดับมาอยู่ข้างใต้นะ
ครับผม
เรายิงบนได้มันแล้วติดข้ามันพับเออ
ยิงบัดนี่
ตอนนั้นก็ซ้อมเห็นตัว
ว่าตัวใต้นี่
อยู่หรือมั้งพอดีหรือมั้ง
ตัวใต้นี่ เอาเอาของดู
อีหยังงางะเงอะเงอะหาเบาเรื่องงางะเงอะเงอะนะ
เอา
เออ
งะเข่างะออกอีงะหยัง
นะพระกระตู
ว่าชั่วโมงนี้เรียกเปื่อย
นี่บ่
เจ้า
เอาเลยพี่ มันได้อยู่แล้วแหละ ช่างคงบอกได้แล้วนะ
เดี๋ยว
แก้วจะได้ให้แกะเด้อแก้วนั่นเด้อ
โอ้ยเชื่อนะ เบิ้งมานี่ อันนี้
แจ๋วนะคะ
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวบอกคนน่ะโอ้โอ้เนาะ ยังมาถือกันนี่ไหม
มันถือสายไฟเจ้าเด้อ
อยู่ที่ระดับสายไฟ
น้องนี่
เอา
ถึกมองฟักมันเหรอเนี่ย
ก็กวาดดีมาก
ก็ออกแล้วเนาะ
แม่อาทิตย์ไปสวยเลย
ถามเพื่อนไปแล้วนะคะ
ขออนุญาตลงคลิป
เอาไป
ตัวนี้ออกบ่บัดนี้
ไม่อนุญาต
อนุญาตนะ
ตัวอะไรเนาะ
ดินเนี่ยขุดออกไปปั๊บหนาว
ผมอนุญาตคืนเด้อมาซากูหมู่เด้อ
ลุงพลทำพระประตูปิดนะคะ ปิดเปิดได้นะคะ นะ
กำแพงนะ
จ้ะ ทำบานปิดไว้นะคะ ใส่ลูกบิดแล้วก็เสร็จนะคะ
เจ๊เอามา
ลูกบิดก็ใช้อย่างดีซะด้วย
ดูทีมช่าง
นี่แหละ
ใส่ย่างดี
สี่มุมนะ
ค่อยยังไม่มีนะสีนี้นะ
โอ้ทุกมือมันเป็นนั่นแหละแล้วครับ
บะ
ของดีจะเป็น
คนเลือกมาแล้วบอกว่าย่างดีของดี
ของดีจะเป็นโซเล็กกับโซโลนู่นน่ะ
เลอ
เออ
ป้าเข้าใจไม่รู้
เอา
อันนี้ก็ดีแล้ว
บอกไม่เชื่อโซเล็กโซเล็กกับโซโลน่ะ
เยี่ยม
ตัดไม่เข้าเลยไปเรื่อยน่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ
บ้านคนรวยเขารวยเป็นร้อยล้านอ่ะเขาไม่ใช้หรอกแบบเนี้ย
โอ้ย เราเอาแค่
คนแจผี
บ้านไผ่ใช่ขนาดกุญแจผี
เอาก็พูดถึง
แล้วบ้านเจ้าของใช่ว่ากุญแจผี
ก็พูดถึงระดับระดับ อันนี้บอกอย่างดีมันไม่ใช่อย่างดี
เออก็ยังดีนะว่าเขาใส่เงินเท่ากับจะว่าเงินเท่ากุญแจผี
กุญแจผู้ดีแหละนี่นะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่มันทนกุญแจผีได้นะมันต้องเป็นโซ่เหล็กกับโซ่
เอาละเอาละเอานี่ออกแล้วมันยิงเลย
ท่อออก
ท่อออก
แล้วก็ได้
เอาไหนออก
เอาท่อเลยครับ ต้องเอาท่อ
เห็นบ่
ยิงบ่ได้
เดี๋ยวแม่ออกก่อนพ่ออยากกล้องสองตัวไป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 ลุงจะไปทางไหน
พอลุง
มาทำนี่
โซ่โซ่ออกเลยเสียงโซ่ออก
ใช่ไหมครับ
แจ๋ว
แม่นครับพี่ว่าแต่แม่หันบ่ซื้อเสียดายเด้เจ้า
แจ๋วนะคะ
เอ้ยรุ่น
คนนี่ออกหมดว่าพี่
รุ่นขนาดแม่ใส่บอกว่าแก้วแล้วนะ
จ้ะแจ๋วมากเลย ช่างเยี่ยม
เปิดมาเลย
รีวิวให้
นี่เอายิ่งไป
เดี๋ยวอีลูกของเงินนะโอ้ยเงินเจ้าของร้านได้เด็กอยู่หัวนอนนะแม่คือเห็นอยู่ไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวค่อยเอาเถอะแม่ไม่ได้ถือมาเฮ้ยเห็นว่าที่แม่ถือสองมือสองไม้เนี่ยทำงาน
บ้านจากบ้านจากบ้าน
มันเยื่องพี่เยื่องมองเขายิ่งพี่
มือหยุดไปอยู่
เอาพี่เอาพี่
มาเว้ยเร็ว มาไปยื่นต่อ
เอาเท่าไหร่ลูก
สี่สิบบาท
เดี๋ยวลุงสิลุงเอาสีใดหำ
สีแดง
อ้าวพ่อเจ้าพ่อเจ้า ดึงจำไว้บัดนะ
เปิดนะพ่อเปิดนะ
สีนี้สันมาช่วงถึงใช่ปะไม่เหลือเลยใช่ไหมเนาะ
พอดีครับ
มันทำมาพอดีเหรอไม่แถมกะไม่ชำรุดเลยเหรอ
กับพ่อสีแทน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ